ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่อามจิเลนะครับหรือว่าอาม
สมู
ซางฮูนะครับซางฮูนะครับ
ครับ
ท่านประธานนิรมิตนะครับเดี๋ยวจะพาพวกเราไปดูเบื้องล่างนะครับเมื่อกี้เราตักกับข้าวกันแล้วนะครับไปดูเบื้องล่างว่าที่มาของกับข้าวที่มาของข้าวนี้เป็นอย่างไรนะครับประธานช่วยพาแนะนำเลยครับผม
ครับผมครับครับ
เชิญครับแนะนำเลยนะครับ แผนกว่านะ
ครับผม
แผนกว่าหน่อยไหมครับ
ครับวันนี้
นี่มาด้วยเจ็ดบ้านะเพเลยนะนี่มาทำให้
นี่ ครับมาด้วยจิตนะเพครับตีสมาคว้านยนต์อยู่นี้นะ
มาแต่เดี๋ยวไรครับนี้
เลิกงานเลิกงาน
เดี๋ยวซี่นะ เดี๋ยวซี่ตั้งแต่เช้าหมูแล้วนะ
สีสีหัวหลุง
โอ้ แล้วทำมาแต่ที่เดี๋ยวอะไรอ่ะ อ๋อครับครับได้บุญมามากนะ
ครับครับ
ให้คิวอ๋องไตเตกโกปีเป็นงั้นนะก็ให้ร่ำรวยก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะ คุณอาทำผู้ฟังนิดหน่อย
พูดเอาเบื่อ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม มามาช่วยที่อาร์มนี่พออะไรครับเหตุผลอะไรมาช่วยอาร์มนี่
ใจศรัทธาแล้วก็ เผื่อหมู่กลุ่มเผื่อกลุ่มเผื่อหมู่บ้านเรา
ครับ รู้สึกดีใจมานะครับดีใจไหมครับได้มาช่วย
ดีใจค่ะ
ดีปีละครั้งนะครับ
ค่ะ
อ่าพี่ครับดีใจมากไหมครับ
ค่ะ
ภูมิใจไหมครับได้มาช่วยอาร์ม
ภูมิใจค่ะค่ะภูมิใจที่สุดเลย
ใจมานะ ครับครับ ไปงานไปงานทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปงานไปงาน
นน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 นไปครับได้มาได้มา
ภูมิใจค่ะ
ใจนะมันมาแต่ตีซิ่งเหมือนกันนะครับ
จ้ะ มามาพอไม่กลัวมาเลย
อ๋อครับ อ๋อนะครับไล่คนไหมครับมดมากี่คนครับไล่คนไหมครับ
ได้คนประมาณสิบ
ที่หนึ่งคนนะครับครับก็ให้ปีนี้ก็ให้ คิวของพิวโปปีกันเหมือนกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่า
ครับ
ครับครับ เมื่อกี้เราพบกับประธานนิรมิตนะครับตอนนี้เรามาเจอพี่มนต์นะครับถึงเป็นแม่ก่อใหญ่ดีนี้ครับ
ไม่ก็ใช่ครับ
ครับเชิญครับตอนนี้ทำไรอยู่ครับพี่มนต์ครับ
พัดพัดเต่ายุ่งยุ่ง
อายุนะครับ
เต่ายุ่ง
เหนื่อยไหมครับทำยากไหมครับ
ไม่ยะ
พี่มนต์มาแต่เดี๋ยวไรอะ
สี่สี่
ตั้งแต่สี่นะมาทำตั้งแต่ทำตั้งแต่หกเลยอะ
เดี๋ยวเลย
ไม่เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไม่เหนื่อยเมีย
เหนื่อยนะคนมาช่วยไล่คนไหมครับ
ไม่เยอะ
พี่มนต์มาช่วยอานี่พออะไรอะ
มาบ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะไม่ช่วยเมีย
บ่ายใจ อามาเรานะบ่ายใจนะ อ๋อครับนะเขาสึกภูมิใจมันนะครับ ขอบคุณขอบคุณมานะพี่มนต์นะกับกับกับ มาดูนะครับมาดูมาดูที่
เต่ายุ
อายุนะห้อมจังเลยเสียดายท่านผู้ชมไม่ได้กินนะครับ ถ้าได้กินตอนนี้ห้อมห้อม
ได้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 เลยได้เลย
ห้อมห้อมห้อม ห้อมจริงๆเลย
จ้า
ต้องใส่อะไรบ้างอันนี้
โปรตีน
ใส่ปูตีน
โปรตีน
ตีน
อะไรล่ะวะ
เอ่อเต่ายุง
ข้าวยู
แล้วก็ใส่หอมหอมใหญ่
หอมใหญ่
แล้วก็ใส่พริก
ตีปี ตีปีครับผม อืมแหนผาไปอยากกินนะนะอยากกินนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ให้พ่อเหมียวกัดกินด้วยนะ
ชิมดูได้เนี่ยชิมดูชิมดูชิมดู ได้เลยได้เลยจ้า ครับมองได้เลยได้เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับกี่กี่นั่นแหละวะกินหาแล้ววะ
เนี่ย
อ่าจำจำได้ไหม
แต่ดาวที่แปนตอนตอน
ตอน
ไม่แต่ชาวไอ้นี่พัดตั้งแต่
ตอน สิบแปดโอ้ยี่สิบโอ้
ยิบวัน
ลูกแตงห้าร้อยโล
โอ้
ยานัดสี่ร้อยโล
โอ้
เออ
ข้าวสารกี่ทุ่งไง
ข้าวสารไม่รู้
เดี๋ยวไปได้ข้าวสาร
เขาสร้าง เขาสร้างไหม
หอมใหญ่ลอยหว่าโล
โอ้ครับครับ
อาม
ร้อนนะ
อืม ร่อยจริงร่อยจริง
ร้อนนะร้อนนะ
อันนี้เราอร่อยจริงครับท่านประธาน
ครับครับครับ
ร่อยจริงต้มไปเนี่ยบอกเลยนะ แม่เลื่อนแล้ว ครับท่านประธานครับตอนนี้เรามาอยู่ภายในไหนครับ
ครับภายในองค์ข้าวครับผู้ดูแลรับผิดชอบในโรงครัวในส่วนนี้ครับคือโกโกนิดนะครับ
วันนี้เชิญครับวันนี้อธิบายฟังนะครับว่าอันนี้คืออะไรครับ
อะไรครับ
นี่คืออะไรฮะนี่
นี่เตาหุงข้าวครับ
ต่อหุ้งข้าวนะทั้งหมด
ครับอามัดสิบถาดครับ
ต่อ สิบฐานนะต่อเนื่องได้สิบฐานนะครับแล้วใช้เวลานานไหม
เตาแล้ว ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงนึงครับ
ครับ
วันนึงทำกี่เต่าวันนี้
วันหนึ่งราวเก้าเตา
อ๋อเก้าเต่านะครับประมาณข้าวสักกิโลได้
ประมาณสามร้อยห้าสิบโลได้
สามสามร้อยสิบโลนะครับเยอะนะครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยนะมาในเช้านี้ที่พอเรามานะครับขอบคุณมากนะครับที่มาหลวม
ครับ
นะครับนี่ครับนี่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับที่ อาร์มนี้นะครับมีให้กับประชาชนที่มา ตักกับข้าวกันเยอะนะวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนนะครับได้บุญรวมกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ หลังจากท่านประธานนิรมิตนะครับพากรรมการไปดู นะครับไปตักกับข้าวแล้วไปดูแผนกครัวแผนกเตรียมอาหารนะว่าแล้วนะครับวันนี้ก็มาได้โอกาสมากินเลยนะครับมาชิมอาหารกัน นะครับก็ขอบคุณทางกรรมการอาร์มทุกคนนะครับที่ได้มีโอกาสมารวมบุญกันทุกคนนะครับนะครับเดี๋ยวมาลองทานกันเลยนะครับขอบคุณมากครับ ท่านประธานไม่แนะนำกรรมการแต่ละคนเลยเชิญครับ
ครับครับอ่าคนเล็กนะครับคนเล็กอ่าโกโหลดครับโกโหลด
รถท่านท่านท่านนั่ง
อันนั้นนะอ่า
ไปรถไปทักพี่น้องอ่าขอบคุณมากครับ
ครับคนที่สองลีครับ
ดี
ฝ่ายการเงินครับ
การเงินนะอ๋อสำคัญนะ
ครับ
การเงิน
เฮ้ยคนต่อไปเจียงครับเจียง
เจียงสวัสดีครับ
เลขาประธานครับ
เหลือห้านะครับเชิญครับ
ครับคนต่อไปโกบัตครับโกบัต
สบายเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับคนต่อไปครับ
คนต่อไปโกดำครับโกดำรองประธานครับ
ร่อยจริงไม่ได้โม ร่อยจริง ครับเราทานอาหารกันอิ่มแล้วนะครับวันนี้กรรมการศาลเจ้ากรรมการอาร์มนะครับกุลีเนี่ยจึงเป็นกรรมการฝ่ายการเงินจะนำเราชมห้องบัญชีข้างล่างนะครับเชิญครับกุลีเชิญเลยครับ
เอ่อตรงนี้นะครับเป็นห้องบัญชีนะจะจะมีเสมียนบัญชีอยู่สองคนนะพัดพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะตามเวลา เอ่อแล้วก็จะมีกรรมการฝ่ายอื่นๆเขาก็มาติดต่องานนะครับ ตีเห็นต่างของเกะกะอยู่นี่ก็เป็นเสื้อที่ว่า
บริจาค
เอ่อข้อบริจาคข้องก็บุญก็มีนะครับกองบริษัททางลานต่างๆเราก็มานะตั้งกองไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อจัดเป็นชุดว่าเราจะแจกให้ใครให้ใครให้ใครนะครับนะ
ครับครับ ปีนึงนี่มาคนมาบริจาคเยอะไหมครับในศาลเจ้านี้ปีนึง
ครับปีนึงก็รายได้ประมาณประมาณหนึ่งล้านบาท
ประมาณล้านนึงนะ
นะฮะคนบริจาคแต่ว่าในส่วนของเสื้อผ้าเนี้ย
รายจ่าย
ก็จะขาดในส่วนของรายจ่ายก็ประมาณเกือบเกือบล้านนะครับเบ็ดเสร็จหักลบกบนี้แล้วก็เหลืออยู่ประมาณสักแสนหนึ่งได้นะครับก็เอาจำนวนนี้ไปบำรุงศาลเจ้าต่อไป
ครับ
นะครับอ่า
แล้วกิจกรรมท่านเจ้าแต่แต่ในในปีนี้จะทำได้บ้างครับหนอจ้าในในช่วงกินพักแล้วมีกิจกรรมอื่นไหมครับ
อ๋อเออก็เราจะมีกิจกรรมทางปีนะครับกรรมการศาลเจ้าของเราเนี้ยจะมีการประชุมประจำเดือนงบการเงินเราก็จะออกทุกเดือนนะครับก็ประกาศให้ชาวบ้านก็ได้รับรู้
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของประเพณีท้องถิ่นอย่างเขียนวันสงกรานต์วันข้าววันซ่าทางศาลเจ้าก็จะจัดภูมิหรือว่าจัด คณะกรรมการเข้าไปรวมด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนงานเซยิตต่างๆของศาลเจ้าก็มีการจัดประจำทุกปี
ครับ
นะครับ ศาลเจ้า ทำองหู้เชิงทะเลกับชาวบ้านมีความผูกพันกันมานะครับ
ท่านบอกลีจะพาไปดูห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวครับเรียนเชิญทางนี้เลยครับอ่า
เชิญเลยครับเชิญครับ อามเชิงทะเลนะครับเอ่อ หนอจ้าเหลืองจัดสถานที่เรียบร้อยนะครับเหลืองห้องตักอาหารการกินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเกาหลีจะพาไปดูความภูมิใจอย่างนึงครับที่ว่าเอ่อเป็นความสำเร็จของที่นี่เช่นเดียวกันนะครับเชิญครับ
ครับครับ
เป็นห้องน้ำนะครับที่มีความสะอาดนะครับ
ครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ของศาลเจ้าธรรมงฮู้นะครับยายาอวดให้ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องในจังหวัด Phuket ได้มา
ได้มาใช้บริการ
ได้มาใช้บริการนะฮะเวลามาเยี่ยมมาจะเข้าห้องน้ำเนี้ยเราก็จะมีรองเท้าวางไว้ให้เปลี่ยนนะครับเผื่อไม่ให้ห้องน้ำข้างในสกปรกนะครับพื้นภายในห้องน้ำจะแห้ง ครับตลอดเวลาเดี๋ยวเรามาถามผู้ใช้บริการว่าเป็นยังไงบ้างนะครับห้องน้ำของศาลเจ้าเป็นไงบ้างครับกบูล
สะอาดจริงๆครับสะอาดจริงๆครับ สะอาดจริงๆครับ
อ่า นะครับอันนี้ก็การันตีได้นะครับท่านนายก บอกด้วยบ้าด้วยตัวเองแล้วว่าสะอาดจริงๆนะครับ
ห้องน้ำยิ่งต้องไปไหนเองนะ
ครับขณะนี้ก็ซึ่งใน หน้าตัวซัมองค์หู้นะครับ ข้อแนะนำองค์เลยนะครับคือองค์กลางนะครับองค์กลางเป็นพระซัมองค์หู้ที่เป็นผีใหญ่สุดนะครับ ชื่อจูฮู้องค์เอียนะครับ ลักษณะคือ ส้วม ต้อสีทองนะครับหนังจับหยดยู่ แล้วก็องค์ที่สองก็เป็น องค์หน้าดำนะครับชื่อควานนะครับชื่อว่าเองฮู้องค์เอีย แล้วก็ทางด้าน ด้านซ้ายขององค์พระนะครับขององค์ จูฮู้นะครับก็เป็นเองฮู้นะครับชื่อว่าเองฮู้องค์เอีย ส่วนทางด้านขวาขององค์พระนะครับก็เป็น องค์หน้าดำผ้าคลุมสีน้ำเงินนั้นเป็นตีวู้นะครับตีวู้องค์เอีย ส่วนริมซ้ายสุดขององค์พระนะครับก็เป็นที่มีธงไล่หลายอันข้างล่างนะครับธงห้าอันนะครับชื่อทวนอันนั้นลีฮู้องค์นั้นลีฮู้องค์เอียครับ
วันนี้นะก็ขอบคุณกรรมการศาลเจ้านะครับนำโดยประธานนิรมิตนะครับที่ได้นำกรรมการศาลเจ้านะครับทุกคนนะครับมาชมอ้ามกันนะครับแล้วก็ชมห้องครัวนะครับห้องครัวต่างๆนะครับก็เป็น สิ่งเป็นสิ่งมงคลแก่พวกเราทุกคนนะครับที่เราได้มีจิตอาสานะครับที่ได้ช่วยเหลือ พวกเราทุกคนนะครับที่ได้เสียสละเวลานะครับมาช่วยข้าเจ้านี่ในเทศกาลที่สิ่งกินพักขอให้คิวอ๋องไดเตนะครับโปปีเป็นอานขอให้สมองหูนะครับดีเป็นเจ้าอามนี่ครับขอให้ประทานพรให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับขอบคุณท่านประธานและกรรมการทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับเดี๋ยวแล้วก็แล้วก็ณทีนี้ข้อที่โอกาสนี้นะครับข้อข้อคุณ ฐานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด Phuket โกบุญของเรานะครับขวัญใจของเจ้าเชิงทะเลนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ได้ ให้การสนับสนุนในกิจการงานของ ท่านเจ้าด้วยดีตลอดมาในระยะเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาที่ที่จำได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ ยินดีครับยินดีครับ
ขอให้องค์พระสมองหูองค์พระกิ้วองไตเต อวยพรให้โกบุญเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ครับครับเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
南无哈来达那多拉呀耶南无阿利耶。波罗揭谛娑婆那耶菩提萨埵摩耶摩诃萨埵摩耶。摩诃迦如尼迦利汉萨婆奈法耶苏达那达塞。南无释迦。